เหลืองๆเลยเนาะ ย่างกุ้งที่ไปตกมานะคะ อุ๊ย กลับผิดด้าน อุ้ยหอมมากเลย
มันจะมีเวลาห่อขายมาไปโยนใบตะบอนตาไป
โอเค ระวังเตานะลูก อุ้ยหอมจัง อยากกินไหม
อยาก
อืม
ใครไม่อยากแล้ว
กุ้งตัวนี้ แม่จองตัวนี้นะ
เอ้า
เหลืองๆเลยนะ
ขอหนึ่งตัวนะคะ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ หอมๆเลยนะจ๊ะ เอาสุกๆ จะได้หวานๆ ถ้าแบบนี้เราผ่าได้ไหม เราผ่าแล้วก็ สักครู่นะจ๊ะ อีก2 นาที นี่นะคะ เตาถ่านนะคะทุกคน เตาถ่านแบบนี้เลยนะคะ ย่างที่บ้านกันแบบนี้เลย อันนี้สุกยัง อย่างเนาะเอาเหลืองๆเนาะ เอาหัวมันแบบแห้งๆเลย ใกล้ละ แป๊บนึง ครู่นะคะ อุ้ย ตัวนี้อวบมาก ทานแบบเดือดๆ ตัวนี้โชว์หน่อย ตัวนี้แบบ ดูดิ เหลืองๆเลยนะ อุ้ยหัวมันน่ากินมาก หัวมันแบบ
เข้าไปข้างในเลย ห้องไหนนะ
ได้ละ อ่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอุ้ยไฟลุกไฟลุกมันหยดอ่ะ ก้ามันกินไม่ได้แล้วเพราะว่าเราไม่มีที่ทุบ อืม นี่ตัวนี้ตัวนี้ อืม น่ากินมาก เด่นเด่น ไฟแบบลุก เสร็จแล้วหนึ่ง ได้ยัง แป๊บนึงนะลูก เดี๋ยวก็สุกแล้วค่ะ ไปเรียกตามา
อยู่นี่ เขานี่
นี่ตัวนี้ได้แล้วอุ้ยเต็มถาดเลยอ่ะแป๊บเดียวเต็มถาดเลยอะ อุ้ย ไม่โดนขาหนูเนาะ
ยังไม่ตาย
มันยังไม่ตาย
น้องยังไม่ตุย
หนูเอาน้ำจิ้มมาหน่อยลูกเอาน้ำจิ้มมาวางตรงซ้ายมือหน่อยค่ะ
โยน ลงไป
เนี่ยเหรอ
ทางนี้ลูก
ต้องลงไปลงไปอย่างเข้าไป
อ้าว
เออวางตรงนี้ลูกมานี่นี่ตรงนี้ใกล้ๆเหยียบมาอีก นี่กุ้งพร้อมและนี่ดูจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็พร้อม เต็มถาดเลย 4 ตัวเต็มถาดเลยจ้า อ๋อลงเพิ่มอีก เหลืองๆเลยจ้า หนูกินข้าวหมดถ้วยแล้วเหรอ
อืม
เก่งจัง ใกล้เสร็จแล้วลูก อือฮึ
เอาไว้ใส่กุ้ง
เนี่ย เอ้ยอุ้ยมาเพิ่มเลยนะจ๊ะนี่
แกะแล้วใส่นี่ด้วยนะ
ได้เลยลูก อย่างเยอะมานี้เลย
อุ้ย ร้อน
เต็มถาดเลยจ้า
ลมอยู่
นี่น่ากินมาก นี่น้ำจิ้ม กำลังลงล็อตต่อไป
มันใหญ่ใหญ่เลย
ลงล็อตต่อไปนะจ๊ะ
ใหญ่เป็นใหญ่อยู่
เพราะว่า มันร้อนอยู่ปะ โอเค มากินกันแล้ว เสร็จแล้วหนึ่งล็อต